กิเลนพันธุ์ใหม่ครับนี่คือสโลแกนของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับที่ใช้ในการ เปิดตัวขุมกำลังเพื่อสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับพวกเขาเน้นหลักไปที่เหล่าแข้งยังบัตรแข้งอายุน้อยแข้งที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของพวกเขา ซึ่งนี่ไม่ใช่ภาพที่น่าคุ้นตาสักเท่าไหร่ของทัพกิเลนผยองนะครับเพราะว่า ภาพจำของแฟนบอลคือการที่พวกเขาทุ่มเงิน ซื้อแข้งดังๆดีกรีทีมชาติเข้าสู่ทีม เพื่อที่จะไล่ล่าความสำเร็จนะครับ แต่ทว่ามันก็มีแต่หลายปัจจัยครับในช่วงที่ผ่านมาทำให้ทีมต้องเปลี่ยนแนวทางการทำทีมนะครับ เน้นไปที่เด็กที่พวกเขาเนี่ยมีมากมายเหลือเกินภายในทีมนะครับซึ่งปีนี้ถ้าเราลองลองไล่เรียงดูจะพบว่ามีนักเตะอายุน้อยหลายคนที่สามารถขึ้นมาแจ้งเกิดได้ไม่ว่าจะเป็นสรวิทย์พานทอง สุพรปีนากาตาโพ ชาติชายแสงดาวหรือว่าวีรเทพป้อมพันธ์นะครับ แน่นอนว่า ชื่อที่กล่าวไปแล้วยังมีอีกหนึ่งคนที่กำลังเป็นดาวอีกดวงที่กำลังขึ้นมาเฉิดฉายเลยนะครับคือวัฒนากรสวัสดิ์ละครครับแบ็กซ้าย จอม บุกของทีม แน่นอนว่าย้อนเวลากลับไปครับช่วงก่อนหน้านี้ชื่อของวัฒนากรสวัสดิ์ละครเนี่ย ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของแฟนบอลสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะแฟนบอลทีมอื่นๆที่อาจจะไม่ติดตามเมืองทองยูไนเต็ดมากนักนะครับ เพราะว่าด้วยอายุที่ยังน้อยด้วยโอกาสกับการลงเล่นชุดใหญ่ไม่ได้มากมายไม่แปลกครับที่ที่แฟนบอลจะไม่รู้จักเขานะครับ ย้อนกลับไปเจ้าอาร์ตนะครับก้าวเข้ามาสู่รั้วของเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยตั้งแต่อายุสิบสองปี ซึ่งเป็นการผ่านการคัดคัดฝีเท้านะครับเข้ามาสู่อะคาเดมี่ของทีมแน่นอนว่าช่วงแรกๆเนี่ย เขายอมรับกับสื่อของสโมสรนะครับที่ไปสัมภาษณ์ว่าเขาโอ้โหร้องไห้คิดถึงพ่อแม่ครับอยากกลับบ้าน แต่สุดท้ายก็มีสองคนนี้แหละครับที่เป็นคอเป็นคนคอยผลักดันแล้วก็ทำให้เขาก้าวผ่านมาได้ วัฒนากรเองเริ่มสร้างชื่อจากโรงเรียนโพนิมิตวิทยาคมนะครับในการลงเล่นฟุตบอลเจ็ดสี รวมไปถึงรายการใหญ่ๆของฟุตบอลขาสั้นไม่ว่าจะเป็นยูธลีกหรือว่าโค้กคัพ ก่อนที่ปี สองพันสิบเจ็ด จะได้โอกาสเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพครั้งแรกกับเมืองทองนะครับแน่นอนว่าในช่วงปีนั้นน่ะเมืองทองมีแบ็กซ้ายชื่อดังอย่างธีราทรบุญมาทันหรือพิรพัฒน์โนชยาในการยืนขวางหน้าเขาอยู่ว่าทำให้ไม่ง่ายครับที่เขาจะ เบียดขึ้นไปแย่งสิบเอ็ดตัวจริงนะครับ ฉะนั้นแล้วเขาถูกปล่อยตัวให้อุดรธานี เอฟ ซี ยืมตัวซึ่ง เขาเป็นกำลังหลักสำคัญของทัพยักษ์แสนเลยนะครับในการช่วยทีม ตีตั๋วขึ้นมายังไทยลีกสองได้สำเร็จแต่ว่าในปีถัดมา เขาถูกโยกย้ายไปให้เล่นให้กับบางกอก เอฟ ซี ซึ่งนั่นแหละครับทำให้เขา เริ่มฉายแววมากขึ้นเลยว่า นี่แหละจะเป็นอนาคตของทัพ เอส ซี จี เมืองทองได้ แล้วก็ปีที่แล้วครับปี สองพันสิบเก้า เขาไม่ได้ถูกปล่อยยืมไปไหนนะครับ อยู่กับเมืองทองแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสมากนักเพราะว่าแบ็กซ้ายของทีมนะมีไดสุเกะซาโตะนะครับ ที่ยืนขวางหน้าอยู่คนหนึ่ง จนมาถึงปีนี้ เปลี่ยนมือจาก กาม่ามาอยู่ในมือมาริโอ วัฒนากรได้โอกาสมากขึ้นนะครับ และด้วยฝีเท้าด้วยผลงานด้วยความสามารถเกมรุกเกมรับเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเอาชนะใจมาริโอได้ทำให้สุดท้าย เขายึดตัวจริงได้สำเร็จนะครับกับบทบาทแบ็กซ้าย ตอนนี้วัฒนากรอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับแน่นอนว่าจะมีเวลาอีกมากมายเลยให้เขาได้เรียนรู้ศาสตร์ฟุตบอลแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่ จากนี้ชื่อของวัฒนากรสวัสดิ์ละครจะ ได้รับการจับตามองมากขึ้นและ ชื่อของเขา จะถูกพูดถึงว่าคือหนึ่งในไฮเดตแบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติไทยในอนาคตครับ